พบกับ ห้า จุดเด่นของโครงการชีวาทัย ปิ่นเกล้าค่ะ หนึ่ง ปิ่นเกล้าเป็นทำเลสุดฮอตย่านฝั่งธน สอง ราคาซื้อขายคุ้มสุดในย่านนี้ สาม อัตราการเติบโตและผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อ สี่ แบ่งห้องเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ห้า สเปคดีแต่งห้องแบบ fully fitted